สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ Hezballah เหิม ยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้แทบหมด ระเบิดกลางอากาศ แต่ก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ฐานที่มั่นและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนใส่ไม่ยั้ง รวมถึงเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่โรงงานผลิตจรวดและอาวุธหนักของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในชั่วข้ามคืน ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและ RIP ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีก 5 คน และผู้รับเหมาเสียชีวิตเพิ่มอีก 1 คนรวม 6 คน ชาวโลกและชาวอิสราเอลร่วมไว้อาลัยกันอย่างสุดซึ้ง เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah บังอาจเหิมเกริมอย่างหนักนะครับ เมื่อได้ยิงจรวดหลายลูกใส่พื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือของอิสราเอล แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับพี่น้อง เมื่อถูกไอรอนโดมขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลสกัดได้แทบหมดเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่ไอรอนโดมขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จนทำให้ระเบิดกลางอากาศแตกเป็นเสียงๆเลยนะครับพี่น้อง ก่อนที่จะมีเศษซากตกลงมาในพื้นที่ของภูเขาเมลอนนะครับ ตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพอิสราเอลและทหารอิสราเอลรวมถึงประชาชนชาวอิสราเอลรายงานไว้นะครับและมีภาพวิดีโอให้เห็นว่าจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นตกไปที่บริเวณภูเขานะครับ ไม่ได้ตกไปที่บริเวณชุมชนของประเทศอิสราเอลหรือค่ายทหารอิสราเอลแม้แต่น้อยนะครับ และก็ถูกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้ซัดตึมซัดตึมระเบิดกลางอากาศไปเลยทีเดียวนะครับ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับสำหรับจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ต้องการจะเล่นงานประเทศอิสราเอลทหารอิสราเอลแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหนร่วงตกในพื้นที่โล่งนะครับ ไม่สามารถเล่นงานประชาชนอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ และกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เหิมเกริมอยู่ฝั่งเดียวนะครับพี่น้อง จึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลังจากที่ Hezballah ยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลไม่นานนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลนั้นโจมตีสถานที่ปล่อยจรวดของ Hezballah ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน ที่โจมตีใส่พื้นที่ของภูเขาเมลอนเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ และนอกจากนี้อาคารแห่งหนึ่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ของหน่วยรัฐวานะครับ ซึ่งเป็นหน่วยชั้นยอดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็ถูกโจมตีในพื้นที่เมืองจาบัน เลดเลน และอาคารอีกหลังของ Hezballah นั้นก็ถูกโจมตีในพื้นที่เมืองบริดาด้วยนะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ ตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ยิงจากเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลนั้น ยิงได้อย่างแม่นยำจริงๆนะครับพี่น้องเล็งไปจุดไหน ก็โดนจุดนั้นไปเต็มๆโดยที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสนั้นไม่สามารถสกัดกั้นได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับยิงไปตรงไหนก็โดนหัวตรงนั้นนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับพี่น้องงานนี้ไม่น่ารอดแน่นอนถึงแม้ว่าจะหลบอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินก็ตามแต่ว่าอานุภาพของระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลก็มีอานุภาพที่รุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องเจาะไปถึงรูอุโมงค์ใต้ดินไม่ว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah จะมุดอยู่รูไหนหลุมไหนก่อนหนีชะตากรรมไม่พ้นนะครับเพราะว่าไปก่อการทำเข็ญกับประเทศอิสราเอลก่อนไปทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับงานนี้ก็ส่งผลให้เวรกรรมตามสนองกลุ่มก่อการร้าย Hezballah โดนซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลนอกจากจะโจมตีตอนกลางวันแล้วตอนกลางคืนกองทัพอิสราเอลก็กวาดล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปนะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับโจมตีในช่วงเวลากลางคืนในพื้นที่เมืองบาอันเบกนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเลบานอนนะครับโดยมุ่งเป้าไปที่โรงงานผลิตอาวุธและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซึ่งใช้สร้างอาวุธนำวิถีและโดรนนะครับตามการประเมินของกองทัพอิสราเอลที่ระบุไว้ในข่าวนี้นะครับที่มีการโจมตีในช่วงเวลากลางคืนนะครับด้วยระเบิดเจแดมถล่มโจมตีตำแหน่งของโรงงานผลิตอาวุธของกองทัพกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับพี่น้องจะทำให้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลในค่ำคืนที่มืดมิดนะครับคาดว่าทำให้โรงงานผลิตอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แห่งนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไม่สามารถนำมาใช้งานเล่นงานประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปนะครับจากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ชั่วร้ายเหล่านี้เหิมเกริมใช้อาวุธที่ผลิตจากโรงงานเหล่านี้ไปเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับสุดท้ายก็ถูกหมายหัวจากกองทัพอิสราเอลโดยการส่งอาวุธหนักและเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ประจำการอยู่ในโรงงานดังกล่าวนั้นดับเกลื่อนดับสยองไปพร้อมกับโรงงานที่ถูกระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีไปแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นและในเวลากลางคืนด้วยช่วงเวลาที่กำลังหลับไหลก็ยังมีระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่โรงงานผลิตอาวุธแห่งนี้คาดว่างานนี้ตื่นมาอีกทีไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือโยบาลในโลกเรียบร้อยแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนอิสราเอลแบบโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้นทั้งที่ฮามาสมาเล่นงานประเทศอิสราเอลมาปลิดชีพสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้น แล้ว Hezballah ยังไปช่วยฮามาสกระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลอีกทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ควบรวมเลยนะครับพี่น้องถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสควบคู่ไปกับถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สตึมสตึมทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือเยาวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่น่าเศร้าของทหารอิสราเอลเมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลเพิ่มอีก 5 คนนะครับและผู้รับเหมาอีก 1 คนนะครับตามรายงานข่าวก็เป็นข่าวที่แอดมินไม่ค่อยอยากจะรายงานเท่าไหร่นะครับแต่ความเป็นจริงของสงครามก็ต้องมีการสูญเสียบ้างนะครับพี่น้องซึ่งการสูญเสียเหล่านี้ก็เป็นการสูญเสียของทหารอิสราเอลและสดุดีความกล้าหาญความรุกรบของกองทัพอิสราเอลของทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตไปจากการกวาดล้างภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้นะครับที่พวกเขาได้ต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อช่วยให้ประเทศอิสราเอลรอดพ้นจากภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเหล่านั้นนะครับซึ่งทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตเหล่านี้จำนวน 5 คนนะครับพี่น้องถูกสังหารและอีก 7 นายได้รับบาดเจ็บรวมถึง 3 นายอาการสาหัสซึ่งทหารอิสราเอลที่ถูกสังหารมีชื่อว่าคนที่ 1 นะครับชื่อรอยเบตยาคอบวัย 22 ปีจากเอลีคนที่ 2 ชื่อกีลาดเอบอมนะครับอายุ 22 ปีจากโคไมโชรอนนะครับคนที่ 3 ชื่อดาเนียลชีมูอายุ 20 ปีจากทีเบเรียสคนที่ 4 ชื่อฮิลานโคเฮนวัย 20 ปีจากคาเมลและคนที่ 5 ชื่อเบสเทลเดวิดชานโฮสนะครับวัย 21 ปีจากเทลอาวีฟนะครับซึ่งทหารทั้งหมดรับราชการในกองพันที่ 202 กองพลล่มของกองทัพอิสราเอลนะครับโดยจากการสอบสวนเบื้องต้นกองทัพอิสราเอลระบุไว้เพิ่มเติมว่าเป็นการยิงกันเองของทหารอิสราเอลด้วยนะครับพี่น้องซึ่งรายงานไว้ว่ารถถังที่ปฏิบัติการร่วมกับพลร่มในเมืองจาบาเลียที่ได้ยิงกระสุน2นัดใส่อาคารแห่งหนึ่งที่พวกเขารวมตัวกันเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับโดยกองกำลังรถถังมาถึงในพื้นที่ช่วงเช้าและหลายชั่วโมงต่อมาพลร่มก็มาถึงในพื้นที่และตั้งฐานและทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อาคารหลังหนึ่งนะครับแต่ต่อมาในตอนเย็นพลร่มอีกกลุ่มหนึ่งก็มาถึงพื้นที่และแจ้งรถถัง2คันว่าที่นั่นพวกเขากำลังจะเข้าไปในอาคารแต่ในเวลาต่อมาครับกองกำลังรถถังของกองทัพอิสราเอลได้ตรวจพบกระบอกปืนจากหน้าต่างของอาคารหลังดังกล่าวและเชื่อว่าเป็นของศัตรูทำให้รถถังของอิสราเอลยิงเข้าไปในบริเวณอาคารดังนั้นจนทำให้ทหารอิสราเอลที่อยู่ในอาคารเสียชีวิตไปนะครับพี่น้องก็เป็นความผิดพลาดในการทำสงครามของกองทัพอิสราเอลในครั้งนี้นะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะพลาดแต่พวกเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้องและหวังว่าในอนาคตทหารอิสราเอลคงจะไม่พลาดอีกนะครับพี่น้อง และยังมีผู้รับเหมาชาวอิสราเอลคนหนึ่งนะครับที่ชื่อนายลีรอน ยัตซิกนะครับวัย 30 ปี ซึ่งเป็นผู้รับเหมาของกระทรวงกลาโหมอิสราเอลได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยปืนครกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาตอนใต้เมื่อวันจันทร์และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับตามที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระบุไว้แอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารอิสราเอลและผู้รับเหมาชาวอิสราเอลคนนี้ด้วยนะครับและคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ